ครับ สวัสดีครับ จาก part ที่แล้วที่เราพูดเกี่ยวกับหนังสือเรื่องมุมมองนักอ่านพระเจ้าถึงประเด็นเด่นๆในเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แล้วที่ต้องทำแยกมาก็เป็นเพราะพระเอกของเรายังไงล่ะ แน่นอนว่าพอแตะถึงเรื่องพระเอกแล้วคงยากที่จะไม่พูดถึงเนื้อหาภายในเล่มนะครับ มาถึงตรงนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้ายังไม่ได้อ่านทุกคนจะได้เจอสปอยแน่ๆ ใครไม่อยากโดนสปอยก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เรื่องแรกครับ อุปนิสัยของคิมดกจาครับ จากต้นเรื่องพี่แกพูดเองว่าเป็นคนไม่มีใครคบ เรียนไม่เก่ง เข้าได้แค่มหาลัยชั้นสามแถวชนบท ย้ายงานบ่อย เอาจริงๆนี่มันพวกเหลาะ <laughs> เหลาะแหละเลยนี่หว่า คือว่ายังไงดี ไม่ถึงขนาด loser แต่ก็ไม่โดดเด่น ไม่ถึงกับเก่ง แค่เอาตัวรอดไปได้ในสังคมที่แข่งขันกันสูงอย่างในโซ เรียนจบมหาลัยมีงานมีการทำก็ถือว่าเป็นคนปกติได้อยู่นะ และมีการอธิบายถึงตัวเองค่อนข้างน้อยก่อนจะตัดเข้า scenario ในโบกี้รถไฟนะครับ แต่พอตัดฉับเข้าไปในโลกที่มีการเก็บค่าบริการเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ใครเนี่ย ทำไมพี่แกดูแบบเออสุขุมเยือกเย็นกล้าได้กล้าเสีย ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเอาใครไว้ไม่เอาใครไว้ พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนไปเสียอย่างนั้นนะฮะ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ปูมาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่แล้ว แต่ว่าพอมาลงในสนามจริงที่ตัวเองถนัดแล้ว มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมางี้เหรอ เราเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาแล้วไม่มีอาการสะทกสะท้านเลยหรือไงแบบโอ้ยไม่ใช่แล้วฮัลโหล นี่ถ้าไม่มีประสบการณ์มาก่อนอย่างพวกกู้ภัยหรือหมอ ผมว่ามีอ้วกพุ่งเลยนะ คือเองอ้วกแตกแน่นอน ผม confirm เลย นี่ก็นิ่งเกินแบบว่า เออ คุณซังอาครับ อย่าขยับตัวนะครับ เชื่อผม ประเด็นนี้แหละที่ผมติดใจแต่ก็ยังไม่อะไรมากนะครับพอถูๆไปได้เผื่อเล่มหลังๆเขาอาจจะเผยเรื่องราวก่อนหน้าของตาดกจาว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นชาวดาว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะแต่ต้องปิดบังตัวเองมาตลอดแม่ไม่ให้บอกใคร <laughs> นั่นแหละครับเล่มหลังๆอาจจะมีเบื้องหลังนิสัยแบบนี้ของพระเอกก็ได้ครับ อ่าแล้วก็เรื่องที่สองครับมาดู bug เอ้ย skill หรือของต่างๆที่พระเอกได้มาในเล่มแรกกันนะครับ คืออันแรกเลยครับสามวิธีรอด .text คือให้มันได้อย่างนี้สิครับ bug ทั้งทีก็ต้อง bug แบบถือบทสรุปเกมอยู่คนเดียวทั้งเซิร์ฟไปเลยคือแบบเอาไว้อ่านให้หนำใจไปเลยเพราะหนุ่มนี่ไม่โกงก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว แล้วท้ายๆเล่มหนึ่งสามวิธีรอดก็เปิดขึ้นมาในหัวไปเลยแล้วกันนะ <laughs> สมาร์ทโฟนแบตเบิดก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเนาะเอออันที่สองครับ skill list ตัวละครครับ skill ติดตัวพระเอกสาย bug ที่ไม่มีไม่ได้ตามชื่อเลยครับ list ตัวละครมันคือ skill ประเมินดีๆนะครับดูชื่ออายุ stat กลุ่มดาวอักขระ skill แล้วแถมมีคำแนะนำด้วยนะว่าลักษณะนิสัยเป็นคนยังไง อันนี้ข้อจำกัดเฉพาะในตัวละครดั้งเดิมในนิยายนะไม่นับพวกที่หลงๆเข้ามาอย่างเด็กน้อยกิวยองหรือคุณซังอาที่เปิดดูไม่ได้แต่ตัวละครหลักในนิยายก็ดูได้หมดทุกคนโกงไหม <laughs> โกง อันที่สามครับ skill bookmark ที่คั่นหนังสือทุกคนคลาสนักอ่านไง คลาสนักอ่านหรือเปล่า คลาสนักอ่านหรือเปล่าคลาสนักอ่านอย่างพระเอกมันมีชื่อ skill เท่จังว่าแต่ความสามารถมันก็คือก๊อป skill ตัวละครชาวบ้านได้ยังไงล่ะครับความสามารถนี่มันระดับแบบ คูโรโลลูซิเฟอร์ของ Hunter x Hunter เลยนะครับเผลอๆเหนือกว่าด้วยนะเพราะได้ทุก skill ของตัวละครนั้นเลยนะแถมไม่ต้องเปิดหนังสือเอานิ้วคั่นหน้าไว้ด้วยนึกปุ๊บมาปั๊บใช้งานได้ทันทีไม่ต้องรอสามนาทีให้เสียเวลาแล้วถึงตัวละครนั้นจะตายไปแล้ว skill ที่ก๊อปมาก็ยังอยู่ด้วยนะมีข้อจำกัดนิดหน่อยตรงที่ต้องมีความเข้าใจในตัวละครนั้นๆสูงพอสมควรและขั้นต้นถึงจะก๊อปได้แค่สามตัวละครก็เถอะแต่แหม พอดกจ้า นั่นมันโกงไหม <laughs> เออโกงนี่ อันที่สี่ครับ skill มุมมองนักอ่านพระเจ้าขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองขั้นที่หนึ่งคือการอ่านการเคลื่อนไหวของสิ่งรอบข้างได้นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยผมเดาเองนะเพราะว่าไม่ได้เขียนบอกไว้นิยายน่าจะสักประมาณหลักวินาทีนี่แหละครับคือจากที่พระเอกสู้กันในรถไฟเขาอ่านทิศทางการโจมตีของศัตรูได้เนาะว่าเอ้ยเข้ามาทางนี้กับเข้ามาทางนี้ขั้นที่สองมันยังไง <laughs> มันยังไง ก็อ่านใจไปเลยละกันโอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นปะหนุ่ม <laughs> แต่ก็มันก็มีเงื่อนไขเหมือนกันอ่ามีเงื่อนไขคือต้องมีความเข้าใจในตัวละครหรือคนคนนั้นประมาณหนึ่งด้วยนะไม่ใช่จะอ่านใจใครก็ได้และอ่านได้เฉพาะตัวละครที่ใช้ skill list ตัวละครได้เท่านั้นแต่พระเอกเข้าใจตัวละครหลักๆอยู่ทุกตัวแล้วไหมอะนิยายก็อ่านจบไปแล้วนี่ <laughs> ก็ยังโกงอยู่แหละเนาะยังโกงเอออันที่ห้าอันอันที่ห้านะก็คือ skill กำแพงที่สี่ อันนี้น่าจะเป็น skill passive ติดตัวไม่ต้องเปิดใช้ครับประเมิน คนอื่นได้แต่คนอื่นประเมินไม่ได้นะครับอันนี้ห้ามห้ามคือเองดูได้คนเดียวแหละคนอื่นเขาผ่าน firewall ของเองไม่ได้หรอก <laughs> แล้วที่ห้าคือ skill skill list ตัวละครใช้กับตัวเองไม่ได้ด้วยนะคือทำให้ไม่รู้นะว่าตัวเองมี skill อะไรบ้างคือถ้าระบบไม่แจ้งเตือนไอ้ skill ที่พูดพูดมาก่อนหน้านี้ว่าเออนี่ครับแล้ว skill นี้เปิดใช้งานได้แล้วครับอ้าวพระเอกเราถึงจะใช้ได้ก็แสดงว่านักเขียนต้องการเก็บ skill ที่พระเอกมีแต่โกงจำนวนหนึ่งเอาไว้นะผมว่านะเอามาใช้ทีหลังหรือไม่ก็ทำว่างๆไว้งั้นแหละคิดไม่ออกเออเดี๋ยวพอพระเอกเข้าตาจนแล้วก็คิด skill เทพๆมาช่วยทีหลังอันนี้ก็หาไป แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วพระเอกก็คงเหมือนยูซังอาหรือเปล่าที่ใช้ skill list ตัวละครไม่ได้เพราะเป็นพวกที่ไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องสามวิธีรอดตั้งแต่แรกคือไม่มีในสารระบบเดิมก็เลยไม่มีให้ดูหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนตัวละครไว้ในเซิร์ฟก็เลยเปิดดูไม่ได้งี้เหรออ๋อแล้วอีกเรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับกำแพงที่สี่คือเพราะเป็น skill นี้หรือเปล่าที่ทำให้พระเอกไม่ติด debuff หวาดวิตกชวนอ้วกจากบรรดาซากศพที่นอนเลือดสาดหัวขาดในโบกี้รถไฟตอนเริ่มเรื่องนะครับคือถ้าคำตอบเป็นอย่างนี้ผมก็โอเคโอเครับได้แต่ก็นั่นแหละครับสรุปแล้ว skill นี้ก็ทำให้ใคร ก็เข้ามาดู stat ไม่ได้เข้ามา hack ระบบพระเอกไม่ได้เข้ามาดูนู่นดูนี่ไม่ได้โทเกบียังโดนช็อตเป็นหมาเลยแหละครับโกงไหมล่ะ <laughs> โกงอันนี้ไฮไลท์เลยครับอันที่หกครับดาบศรัทธาไม่แตกสลาย item ระดับมรดกดวงดาวเปิด random item box ขึ้นมาใส่ดาบศรัทธาแตกสลายลงไปใส่แกนเผ่าปีศาจระดับเจ็ดลงไปบวกกับ buff พระเอก แล้วก็ออกมาเป็น ดาบศรัทธาไม่แตกสลายยังไงล่ะ อันนี้คือเอาข้อมูลมาใช้เกิดประโยชน์แหละไม่โกงหรอกเออถึงจะ random เทพก็เหอะ <laughs> ไม่โกง <laughs> ไม่โกงก็เหี้ยแล้ว ระดับ บี เอ เอส ก็ไม่ใช่บอกว่าที่มันระดับโคตรแรงไม่ใช่เหรอวะแม่มีพลังธาตุในดาบด้วยนะคือมืดไฟศักดิ์สิทธิ์คือแถมไปให้ใช้เลยเอาแบบจุกๆกันไปเลยพ่อหนุ่มเอาไป คือมาถึงตรงนี้ผมก็ไม่แปลกใจเลยนะถ้าเล่มหน้าพระเอกจะมี Stand โผล่มาหยุดเวลาให้สักเก้าเหี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอก สรุปแล้วคิมดกจาพระเอกของเราก็มี skill ที่ตัวโกงของทุกเรื่องในการ์ตูนบนโลกมีแหละหายห่วงเบาใจได้ถ้าจะตบกับจงฮอกผู้ย้อนกลับให้มันก็ต้องมีอะไรบ้าง ไม่บ้างสิ <laughs> เยอะเลยมึงมีเยอะเลย <laughs> ก็ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประเด็นต่างๆที่ผมติดใจของคิมดกจาพระเอกของเรื่องมุมมองนักอ่านพระเจ้าหยอกนิดหยอกหน่อยหวังว่าทุกท่านจะไม่ถือสาหาความกันมากนักไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวผมอ่านเล่มสองจบแล้วมาคุยกันอีกรอบ ผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้นะครับขอบคุณครับ